สวัสดีค่ะ พบกับ Khru Bee และ Deutsch Unterricht อีกเช่นเคยนะคะ ในวันนี้ Khru Bee จะมาสอนเขียนจดหมายนะคะสำหรับ Deutsch Test für Zuwanderer ก็คือการสอบ DTZ นั่นเองค่ะนะคะวันนี้ครูจะมาเขียนจดหมายนะคะให้ดูเป็นเรื่องเกี่ยวกับของหายนะคะ ซึ่งเราจะต้องเขียนจดหมายฉบับนี้ไปที่ Fundbüro เราไปดูโจทย์กันเลยค่ะนะคะ โจทย์บอกว่า Sie haben Ihr Handy verloren. Schreiben Sie an das Fundbüro นะคะ อันนี้เราจะเห็นโจทย์นะคะ แปลว่า คุณทำโทรศัพท์มือถือของคุณหายนะคะ ให้เขียนหา Fundbüro Fundbüro เป็นหน่วยราชการแห่งหนึ่งนะคะ ที่จะรับฝากของที่เราไปเจอที่คนอื่นเขาทำหายไว้เนี่ยค่ะ เราก็จะเอาของเนี่ยไปฝากไว้ที่นี่ แล้วคนที่เขาทำของหายเนี่ยเขาก็จะมาติดต่อที่ Fundbüro แล้วก็ถามว่ามีใครเจอของของเขาแล้วเอามาฝากไว้บ้างไหมนะคะ ค่ะ เราต้องเขียนอะไรบ้างในการสอบก็จะมี 4 Punkte เสมอเลยนะคะ 1 ก็คือ Grund für Ihr Schreiben ก็คือสาเหตุที่เราเขียนมานะคะ เราเขียนมาทำไม 2เราทำของหายเนี่ยเมื่อไหร่ แล้วก็ที่ไหน wann und wo verloren นะคะ 3 Wie sieht das Handy aus โทรศัพท์มือถือที่เราทำหายเนี่ยมีลักษณะอย่างไรนะคะ สีอะไรยี่ห้ออะไรนะคะ อยู่ในปลอกโทรศัพท์หรือเปล่านะคะ 4 ก็คือเราจะต้องตั้งคำถามนะคะว่ามีใครพบเจอโทรศัพท์มือถือของเราหรือไม่ค่ะค่ะ ทีนี้นะคะ จดหมายฉบับนี้เนี่ยก่อนอื่นเลยนะคะ เราก็จะต้องพิจารณาก่อนนะคะว่าเรากำลังเขียนหาใครมีชื่อคนในโจทย์ไหมนะคะ สังเกตว่าไม่มีชื่อคนเลย แล้วก็เป็นการเขียนหาหน่วยราชการ เพราะฉะนั้นเราก็จะต้องขึ้นต้นและลงท้ายจดหมายแบบเป็นทางการนะคะค่ะ เราก็จะขึ้นว่า Sehr geehrte Damen und Herren และมีคอมมาเสมอนะคะ พอเราขึ้นต้นนะคะ ขึ้นต้นมาใหม่เนี่ยจะต้องชิดซ้ายเสมอนะคะ จดหมายในภาษาเยอรมันเราต้องเขียนชิดซ้ายเสมอ ไม่มีการเว้นย่อหน้าเข้ามาเหมือนจดหมายไทยนะคะ เนื่องจากว่ามันเป็นคอมมามาตรงนี้ เพราะฉะนั้นตัวอักษรแรกที่ขึ้นต้นก็จะต้องเป็นตัวเล็กยกเว้นนะคะคำนาม แล้วก็ชื่อคนเนี่ยเขาจะต้องเป็นตัวใหญ่ตลอดนะคะ ไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนก็ตามค่ะ ค่ะ เรามาดูกันนะคะ อันดับแรกเราจะเขียนบอกเขาว่าเขียนมาทำไมนะคะ เราไม่ต้องขึ้นว่า ich schreibe Ihnen weil แบบนักเรียนชอบเขียนกันนะคะ แบบนี้ Khru Bee จะบอกว่าในชีวิตประจำวันเราไม่เขียนแบบนี้นะคะ เราก็เข้าเรื่องเลยค่ะ เราไม่จำเป็นต้องบอกว่าดิฉันเขียนหาคุณเพราะว่านะคะ ประโยคแบบนี้จะใช้ได้ในกรณียกตัวอย่างเช่น ฉันเขียนหาคุณ เพราะว่าฉันโทรหาคุณไม่ติดอย่างนี้นะคะ แต่ในกรณีนี้ไม่ต้องค่ะ เราเข้าเรื่องเลยว่ามันเกิดอะไรขึ้นในวันนั้น แล้ววันนั้นเป็นวันที่เท่าไหร่เวลาประมาณอะไรนะคะ เราก็ยกตัวอย่างนะคะ Khru Bee บอกว่าวันนี้นะคะ วันที่ 13 เดือน 6 13 เดือน 6 ก็คือ am 13. Juni 2022 นะคะ เกิดอะไรขึ้นนะคะ บอกเวลาไปก่อนนะคะ von 10 Uhr bis 11 Uhr นะคะ war ich im Stadtpark นะคะ อันนี้ Khru Bee ก็จินตนาการว่าไปทำหายไว้ที่สวนสาธารณะในเมืองนะคะ ทุกๆเมืองจะต้องมี Stadtpark อยู่แล้ว เราก็ใช้อย่างนี้นะคะ ว่าเราใช้ตรงนี้ว่า เพราะว่าเหตุการณ์มันผ่านไปแล้วนะคะ แล้วก็อยู่ที่ไหนอยู่ใน park im Stadtpark นะคะเพศ der ก็เป็น in dem in dem ก็ใช้คำว่า im ค่ะ ค่ะ และทีนี้เกิดอะไรขึ้นคะ เราก็เล่ายกตัวอย่างเช่น ฉันไปลืมโทรศัพท์มือถือไว้บนม้านั่งตัวหนึ่งนะคะอ่ะ Leider อ๋อแย่จังเลย น่าเสียดายจังเลยนะคะ Leider habe ich mein Handy นะคะ ที่ไหนคะ บนม้านั่งตัวหนึ่ง auf eine Bank นะคะ ลืมก็คือคำว่า vergessen นะคะ ตรงนี้ Khru Bee ใช้ perfect นะคะ รูป perfect form เห็นไหมคะ ก็คือเหตุการณ์ผ่านไปแล้วนะคะ ค่ะ ต่อมานะคะ อันนี้คือพุงแรกแล้วนะคะ ก็คือเขียนมาทำไม แล้วก็เล่านะคะว่าเราลืมโทรศัพท์มือถือของเราไว้ที่ไหน กี่โมงวันที่เท่าไหร่นะคะ เสร็จแล้วเนี่ยเราจะต้องอ่ะพุงที่2เนี่ยก็รวมไปแล้วในอันนี้ด้วยเลยก็คือว่าเมื่อไหร่ที่ไหนนะคะ ทีนี้นะคะเราก็จะมาพูดถึงโทรศัพท์มือถือว่ามีลักษณะอย่างไรค่ะ Mein Handy นะคะ hat die Farbe schwarz นะคะวิธีการบอกสีก็คือโทรศัพท์มือถือของฉันมีสีดำ hat die Farbe schwarz ตัว S ตัวนี้ต้องขึ้นต้นด้วยตัวใหญ่ด้วยนะคะ สีดำค่ะสมมุติว่ามันอยู่ในปลอกโทรศัพท์สีฟ้านะคะ อยู่ก็คือ ist ในนะคะ in นะคะคำว่าปลอกโทรศัพท์ภาษาเยอรมันเราก็เรียกว่า Handyhülle Handyhülle มี article die เพราะฉะนั้นก็ต้องเป็น dative ใช่ไหมคะ ตรงนี้ in einer สีฟ้าค่ะ blauen นะคะ Handyhülle Punkt นะคะจุดได้สีได้ปลอกโทรศัพท์สีฟ้าแล้วนะคะเราก็ต้องบอกว่ายี่ห้ออะไรนะคะ Handy เนี่ยมี article ว่า das das Handy ตรงเนี้ยถ้าเกิดว่าเราจะไม่ซ้ำคำใช่ไหมคะ เราก็ใช้ Personalpronomen es แทนนะคะ Es ist นะคะ Samsung ยกตัวอย่างเช่น Samsung Galaxy นะคะ บอกรุ่นบอกยี่ห้อไป A22 นะคะ Punkt ค่ะ ต่อมานะคะเราก็จะบอกว่าฉันหวังว่าจะมีใครบางคนเจอโทรศัพท์ของฉันนะคะ แล้วก็เอาไปฝากไว้ที่คุณนะคะ เราก็บอกว่า ich hoffe dass ใครบางคนเราจะใช้คำว่า jemand นะคะ jemand es ในที่นี้ก็คือ das Handy นะคะ โทรศัพท์มือถือเนี่ยค่ะ gefunden นะคะ und ins Fundbüro gebracht hat. Ich hoffe, dass jemand es gefunden und ins Fundbüro gebracht hat. Gebracht ก็เป็น Partizip Perfekt ของ verb bringen นะคะ bringen ก็คือนำไป นำไปที่ไหนนะคะ in das Fundbüro in das เราสามารถย่อนะคะ ใช้คำว่า ins ได้นะคะ อันนี้ก็เป็นรูป perfect form นะคะ gebracht hat ค่ะ เสร็จแล้วนะคะเราก็จะขอบคุณล่วงหน้านะคะ ก็คือว่าฉันจะขอบคุณมากเลย ถ้าเกิดว่าคุณแจ้งฉันได้ว่ามีคนเจอหรือเปล่านะคะ ประโยคอันนี้เนี่ยก็คือแสดงความคาดหวังว่าฉันหวังว่าจะมีคนเจอ แต่ถ้าเราอยากจะถามว่ามีคนเจอโทรศัพท์ของฉันไหมนะคะ เราก็ประโยคนี้นะคะ Khru Bee จะบอกว่าสามารถเขียนอย่างอื่นได้นะคะ ถ้าเราจะถามไปเลยก็คือว่า ควรที่จะถามโดยใช้ indirekte Frage นะคะ Könnten Sie mir bitte Bescheid geben? Bescheid geben ก็คือแจ้งให้ทราบนะคะ จะใช้คำว่า mitteilen ก็ได้ Könnten Sie mir ต้องใช้ dative mir ตรงนี้นะคะ Bitte Bescheid geben นะคะ ob jemand mein Handy gefunden und ins Fundbüro gebracht hat นะคะ สังเกตว่า ob เนี่ยนะคะ จะใช้กับประโยคคำถามที่เป็น Ja Nein Frage เป็นคำถามที่เราต้องการคำตอบว่าใช่หรือไม่ใช่นะคะ ประโยคนี้เนี่ยต้องใส่ Fragezeichen ด้วยนะคะ ถ้าเกิดว่าเป็นคำถามตรงๆ เราจะตอบเราจะถามยังไงนะคะ เราก็จะถามว่า Hat jemand mein Handy gefunden und ins Fundbüro gebracht? อันนี้คือคำถามตรงๆที่เรียกว่า direkte Frage นะคะสังเกตว่ามันเป็น Ja Nein Frage มันขึ้นต้นประโยคด้วย verb ที่ผันตามประธานนะคะ อันนี้เวลาจะต้องการจะทำเป็น indirekte Frage เราก็ขึ้นนะคะ ยกตัวอย่างเช่น Könnten Sie mir bitte Bescheid geben? ทีนี้เราจะต้องมีนะคะตัวช่วยก็คือเอาคำว่า ob เข้ามานะคะ แล้ว verb จะต้องเอาไปไว้ข้างหลังสุดเป็น Nebensatz นะคะ จะถามแบบนี้ก็ได้ค่ะ Könnten Sie mir bitte Bescheid geben, ob jemand mein Handy gefunden und ins Fundbüro gebracht hat นะคะ หรือจะทำแบบที่ครูเขียนก็ได้นะคะ คือคาดหวังไปเลย ฉันหวังว่าจะมีคนเจอและเอามาไว้ที่สำนักงานของคุณนะคะอันนี้นะคะ Khru Bee ขออนุญาตลบไปก่อนนะคะ สมมติว่าเราเขียนด้วยความคาดหวังไว้อย่างนี้นะคะ เราก็ขึ้นบรรทัดใหม่ค่ะ ชิดซ้ายไว้นะคะ เราก็จะบอกว่าดิฉันจะขอบคุณมากเลยค่ะ ถ้าเกิดว่าคุณแจ้งดิฉันว่ามีคนเจอหรือเปล่านะคะ เราก็บอกว่า Ich wäre Ihnen sehr dankbar นะคะคำว่า dankbar นะคะเป็น adjective ใช้กับ verb sein verb sein ตรงนี้เราก็ใช้ในรูปของ Konjunktiv 2 นะคะเพื่อความสุภาพนะคะ Ihnen ก็คือเป็น dative นะคะ ดิฉันจะขอบคุณมาก ถ้านะคะก็ใช้ประโยค wenn wenn แปลว่าถ้า ถ้าคุณทำไมคะ ถ้าคุณจะแจ้งฉันทางอีเมลหรือทางโทรศัพท์ก็ได้ใช่ไหมคะ Wenn Sie mir Per E-Mail oder unter meiner Telefonnummer นะคะเราก็บอกเลขที่ไปค่ะ เขียนให้เหมือนจริงนิดนึงนะคะ ก็เขียนไปค่ะประมาณนี้ถ้าเป็นเบอร์มือถือที่เยอรมันมันก็มักจะขึ้นว่า 01 แล้วอะไรก็ว่าไปเนี่ย 0174 อะไรเงี้ยนะคะอ่ะ Bescheid geben könnten ถ้ามีคนถามว่าครูคะเราไม่เขียนที่อยู่อีเมลให้เขาด้วยเหรอคะ ตอนนี้เราก็กำลังจินตนาการว่าเราเขียนอีเมลอยู่ วิธีตอบก็แค่คลิกตอบ เพราะฉะนั้นเราไม่ต้องไปแจ้งที่อยู่อีเมลเขาอีกรอบหนึ่งใช่ไหมคะ แต่ว่าเบอร์โทรศัพท์เนี่ยเราก็ต้องให้เขาไว้นะคะ อันนี้ครูก็ใช้สำนวนเดิมนะคะ Bescheid geben ใช้กับ mir Dativ ประโยคนี้แปลว่า ดิฉันจะขอบคุณคุณมากเลยค่ะ ถ้าคุณสามารถนะคะ แจ้งไอ้ könnten เนี่ยก็จะเป็นรูป Konjunktiv 2 นะคะ ใช้ในภาษาที่สุภาพ ถ้าคุณสามารถแจ้งฉันเรื่องนี้นะคะ ทางอีเมลหรือไม่ก็ทางโทรศัพท์ที่เบอร์ดังกล่าวนะคะ ขอบคุณล่วงหน้านะคะสำหรับความช่วยเหลือ Ich bedanke mich bei Ihnen im Voraus für Ihre Hilfe นะคะคำว่าขอบคุณล่วงหน้าคำว่า im Voraus แปลว่าล่วงหน้านะคะ Ich bedanke mich bei Ihnen im Voraus สำหรับความช่วยเหลือของคุณ für Ihre Hilfe ตัวนี้นักเรียนระวังนะคะ หลายคนจะเขียนผิด เขียนไปเป็นแบบนี้นะคะ ไม่ใช่ Helfer Helfer นี่ผิดนะคะ ต้องเป็น Hilfe เสร็จแล้วการลงท้ายจดหมายแบบเป็นทางการ เราก็จะใช้ว่า mit freundlichen Grüßen นะคะ ไม่มีคอมมานะคะ หลังตรงนี้ไม่มีคอมมาแล้วนะคะ พอขึ้นมาชิดซ้ายให้ใส่ชื่อและนามสกุลของเรานะคะอ่ะยกตัวอย่างนะคะ ชื่ออันนามิลเลอร์แบบนี้นะคะอ๋อ Khru Bee จะบอกว่าเวลาสอบต้องใส่ชื่อของนักเรียนเองนะคะ อย่าไปใส่ชื่อสมมุตินะอ่ะสมมุติ Khru Bee ใส่ชื่อตัวเองก็ได้อะนะคะ อย่างนี้เป็นต้นนะคะหัตถยาเคอร์เนอร์ชิดซ้ายหมดนะคะ เรามาดูกันนะคะว่า เราจะมานับคำกันว่า จดหมายที่ Khru Bee เขียนอ่ะก่อนที่จะไปนับคำดูก่อน ว่ามันตรงครบพุ้งสี่พุ้งนี้ไหมนะคะหนึ่งก็คือเขียนมาทำไมคะ เขียนมาเพราะว่าโทรศัพท์หายนะคะเนี่ยค่ะ อันแรกเนี่ยก็บอกอยู่แล้วว่าโทรศัพท์หาย แล้วก็ที่ไหนเมื่อไหร่นะคะ ที่ไหนเมื่อไหร่ก็บอกไปแล้วว่า im Stadtpark เมื่อไหร่ก็วันที่เท่านี้นะคะ เวลาเท่านี้ เสร็จแล้วโทรศัพท์มีลักษณะอย่างไรก็บอกสี บอกลักษณะว่าอยู่ในปลอก แล้วก็ยี่ห้ออะไรรุ่นอะไรนะคะ อ่ะต่อมาบอกว่าให้ถามว่ามีคนเจอไหมก็อย่างที่ Khru Bee บอกจะถามไปเลยก็ได้ หรือว่าจะบอกว่าฉันหวังว่าจะมีคนเจอนะคะ แล้วก็บอกว่าคุณช่วยแจ้งฉันหน่อยได้ไหมนะคะ แล้วก็ขอบคุณล่วงหน้าสำหรับความช่วยเหลือนะคะ อันนี้เนี่ย Khru Bee เขียนด้วย Word นะคะ เราก็สามารถนับคำได้เลยนะคะ ทีนี้ Khru Bee ก่อนที่จะนับ Khru Bee ก็จะเอาคำข้างบนเนี่ยทิ้งไปก่อนนะคะ ไม่งั้นมันจะโดนนับไปด้วยค่ะ สมมุติว่าเอาตัวนี้ออกไป แล้วเรามานับคำนะคะว่าเราเขียนตรงนี้ได้กี่คำ Info ตรงนี้นะคะได้ 92 คำ 92 คำนี่ก็ถือว่าเพียงพอแล้วนะคะสำหรับ 30 นาทีที่เราได้รับนะคะในการเขียนค่ะ ค่ะ ประโยคก็นะคะสังเกตว่าเราก็จะมีคำนะคะเชื่อมประโยค เช่นคำว่า wenn นะคะเนี่ย wenn แล้วก็มีการใช้ Konjunktiv 2 นะคะ แทนที่เราจะบอกว่า vielen Dank im Voraus เนี่ยเราก็ใช้ reflexives Verb sich bedanken bei für เห็นไหมคะ มันก็จะทำให้ภาษาของเราอยู่ในระดับ B1 นะคะ ค่ะ วันนี้นะคะ Khru Bee หวังว่าจะช่วยพวกเราได้ไม่มากก็น้อยนะคะ เดี๋ยวคราวหน้า Khru Bee จะมาเขียนจดหมายประเภทอื่นให้ดูอีกนะคะ วันนี้ Khru Bee ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ